ออกมาเล่นฝุ่นครับ ขอตั้งชื่อตามกระแสสักหน่อยนะครับ นี่ครับกุมารดำครับ ตั้งชื่อตามกระแสครับผม กุมารจีนมีแล้วนะ ยังขาดกุมารดำ เอ่อ ดูโฉมหน้าสักหน่อย นี่ครับผม กุมารดำ ดำเลย <laughs> โอ้ แน่สองกิโลเจ็ดมั้งตอนนี้ ตั้งชื่อเอาตามกระแส <laughs> นี่มาดูอีกตัวครับผม ทำสายครับ ตัวนี้จะฟ้าลั่นครับผม อายุจะเข้าสองปีละ ปล่อยมาเจอกันไม่ได้นะครับ ไก่โตเต็มที่ละ อยู่ข้างนอกนี่ก็ลูกมันหมดนะครับ ลูกฟ้าลั่น ไอ้ส่วนไอ้เยียตัวเนี้ย เยียดำตัวเนี้ย เพิ่ง เพิ่งทำได้สองแม่นะครับ สองสามแม่ ดูความหล่อครับ สวยครับ เนียนกิ๊บ นี่ติดง่อนครับ นี่ติดง่อนเยอะ กระดูกโครงสร้างเนี่ยอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวตัวนี้ทำดีกว่า เดี๋ยวลูกออกมาจะได้โตๆครับ ได้เลี้ยงง่ายๆ เอาตัวเล็ก มาทำเป็นพ่อพันธุ์นี่ เลี้ยงลำบากนะครับ ลูกเกิดมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ไม่ทนต่อโรค พอกระดูกใหญ่ๆไซส์ใหญ่เงี้ย มันทน ลูกเกิดมาก็สวยนะครับ กุมารดำ เอา ตั้งชื่อให้ไหม ไก่อายุน่าจะสิบสองสิบสามเดือนประมาณนี้ครับ ไม่เคยได้ปล่อยออกมาข้างนอกเลย เก็บไว้แต่ในล็อกผสมนะครับ เดี๋ยวนี้ฟ้าลั่น นี่ก็ปล่อยผสม ตามธรรมชาติครับตัวนี้ก็คุมอยู่ตัวเดียวครับ ตอนนี้น่าจะสองกิโลห้า สองโลหกครับ อ่า ตอน ตอนหนุ่มๆนะครับ ตอนนั้นสองกิโลสาม สองกิโลสี่ เดี๋ยวปล่อยออกไปละ ออกไป นี่ครับ นี่ลูก ลูกเยียดำนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นลูกมัน แม่นี่ก็เป็นแม่ของสายปฏิวัตินะครับ เป็นชั้นลูกนะครับ ชั้นลูก นี่ลูกนะครับ ลูกเยียดำ ตัวผู้น่าจะสามสี่ตัวนะ นี่ นี่ก็ลูกเยียดำครับ เพิ่งเกิดวันนี้ เพิ่ง เพิ่งจับลงจากรังวันนี้ ลูกเพิ่งเกิด หมดแล้วครับไก่ช่วงนี้ไม่มีเลย ขายหมดนะครับ <laughs> ต้องรออีก สักระยะหนึ่ง แต่ตัวที่พอจะ จับมาให้ ดูได้ก็ยังไม่ได้จับมานะครับ มีประมาณ เอ้ย น่าจะไม่ถึงสิบตัวนะครับ เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ครับ อืม กุมารดำ โอ้โห ท่ายืนนี่สุดยอดเลย เพิ่งทำขึ้นมาใหม่ครับผม มีคนถามว่าให้ไก่กินอะไรนะครับ ผมก็ข้าวเปลือกผสมหัวอาหาร หมูนมบ้าง หัวอาหารเป็ดเนื้อบ้างนะครับ ไก่จะได้โตนะครับ แข็งแรง แล้วก็ทำวัคซีนนะครับ ช่วงเกิดได้สัก เจ็ดวัน หรือสองอาทิตย์ นิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบ ทำทุกตัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้รอดทุกตัวหรอกครับ แต่ส่วนใหญ่จะรอดนะครับผม นี่น่าจะเข้า เกือบเดือนแล้วมั้ง ปล่อยให้หากินตามธรรมชาติครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ